พิชิตกราฟ OTC ตลาดปราบเซียนนะครับ เป็นตลาดที่จะเปิดในช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็ช่วงนี้นะครับมาเปิดในช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์ด้วยนะครับ แต่เป็นช่วงเวลาช่วงเช้านะครับ ก่อนเที่ยงก็จะมีตลาด OTC นะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ตลาด OTC กันว่ามันคืออะไร
สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆมาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลยมือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับและใครยังไม่มีบัญชีเทรดมีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรีมีเงินทดลองให้เล่นฟรี 10,000 เหรียญสามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติมสามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลยและในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ
ตลาด OTC นะครับก็คือการซื้อขายนะครับที่เกิดขึ้นระหว่างนักลงทุนด้วยกันเองนะครับแต่วันปกติเนี่ยก็จะมีตลาดกลางนะครับที่ใช้กราฟเนี่ยครับเป็นตัว standard เดียว แต่สำหรับช่วงเช้าใช่ไหมครับช่วงนี้ก่อนเวลาเที่ยงนะครับก็จะเป็นกราฟ OTC นะครับทรัพย์สินจะขึ้นเป็น OTC ก็จะเป็นการซื้อขายระหว่างนักลงทุนด้วยกันเองนะครับสำหรับตลาด OTC นะครับนับว่าเป็นตลาดปราบเซียนได้เลยนะครับเพราะว่า volume ในการเทรด OTC นะครับกราฟมี gap นะครับผมมีกราฟกระโดดเป็นกบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับว่าแนวโน้มพฤติกรรมของตลาด OTC เป็นยังไงกันบ้าง ตรงนี้นะครับจุดสังเกตของตลาด OTC นะครับที่บอกว่ากระโดดกันเป็นกบเลยนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหมตรงแท่งเทียนตรงนี้ อันนี้คือแท่งเทียนปิดตรงนี้นะครับแล้วก็กระโดดมาเป็นกบที่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้นะครับเราเรียกว่าเป็น gap นั่นเองนะครับเป็นช่องว่าง gap เนาะเกิดการกระโดดของกราฟนะครับสำหรับตลาด OTC โดยปกติแล้วเนี่ยถ้ากราฟมันวิ่งธรรมดาใช่ไหมครับมันก็จะเปิดจะราคาปิดตรงนี้ราคาเปิดมันก็ต้องอยู่ใกล้เคียงกันนะครับแต่ถ้า OTC เนี่ยเห็นไหมพอราคาปิดปั๊บมีการโดดบ้างราคาไม่เท่ากันบ้างนะครับเราจึงว่ามองว่าเป็นตลาดปราบเซียนนั่นเองนะครับยิ่งกราฟเนี่ยมีการสวิงค่อนข้างสูงนะครับเห็นไหมไส้ยาวเยอะนะครับผมปิดเสมอปิดอะไรเยอะแยะเลยนะครับสำหรับตลาด OTC นอกจากส่วนของตรงนี้แล้วนะครับเทรนหลักๆของ OTC นะครับมาดูกันตรงนี้เทรนหลักๆเลยนะครับเราจะเรียกว่าตลาดไหลจ้าเห็นไหมครับกราฟเนี่ยนะครับจะไหลยาวเลยครับตลาด OTC แนวรับแนวต้านใช้ไม่ค่อยอยู่นะครับอันนี้เป็น จุดที่ตลาดปราบเซียนนะครับสำหรับตลาด OTC ส่วนใหญ่จะเป็นกราฟไหลซะเยอะนะครับอันนี้เป็นไหลลงใช่ไหมครับมาดูการไหลขึ้นเห็นไหมครับโอ้โหตลาด OTC นี่มันเอาเรื่องจริงๆนะครับเห็นไหมครับว่าเขียวไม่รู้กี่แท่งเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13โอ้โห คุณครับไหลตั้ง 13 แท่งนะครับผมเห็นไหมครับ ตลาด OTC นะครับก็คือเป็นตลาดไหลนั่นเองนะครับ ก็ต้องเลือกเครื่องมือให้ถูกต้องนะครับในการเทรดตลาด OTC นะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนเนี่ยต้องเรียนรู้แนวรับแนวต้านพฤติกรรมแท่งเทียน แล้วก็วิเคราะห์ตลาดให้เป็นนะครับ ว่าเราอยู่ในตลาดแบบไหนแล้วเราควรที่จะเลือกเครื่องมือแบบไหนในการเข้าเทรดนะครับโอเคครับ ไปลุยตัวอย่างที่ผมได้เทรด OTC ช่วงเช้ากันเลยจ้า โอเคครับสำหรับออเดอร์แรกของผมนะครับ ผมมองว่าตรงนี้นะครับ เนื่องจาก volume มันดีนะครับ ทุกคนเห็นไหมโอ้โห ปิดเต็มแท่ง ปิดเต็มแท่ง ปิดเต็มแท่งนะครับกำลังแรง volume buy กำลังเข้ามากันเลย ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนแท่งและเหลืออีกประมาณ 1 วิสุดท้ายพอมันเป็น 30 ปั๊บมันจะเริ่มแท่งใหม่นะครับ แล้วตรงนี้มันเข้าสูตรของผมด้วยนะครับ เข้าสูตร 3 แท่งพารวยจ้า นะครับ เป็นรูปแบบตัว engulfing นะครับ เป็นแท่งกลืนกินเองเขียวกลืนกินแดงนะครับ มีโอกาสวิ่งขึ้นไปต่อได้นะครับผม ตรงนี้ผมก็จะเปิด order buy เลยนะครับ เนื่องจากตลาด OTC มันไหลนะครับ จริงๆ ผมเอา Sto เข้ามาดูด้วยนะครับ แต่ผมมองว่า volume จากพฤติกรรมแท่งเทียนตรงนี้มันยังมีโอกาสนะครับ วิ่งขึ้นไปต่อได้ เราเทรดกัน 1 นาทีเนี่ยครับ volume มันยังมีดีอยู่นะครับ ผมมองว่ามันยังไปต่อได้ Let's go นะครับ ก็เปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ได้เปิด buy ขึ้นมาแล้วนะครับ มารอลุ้นกันนะครับว่าออเดอร์นี้จะขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ลุยตลาด OTC ยามเช้านะครับ วันนี้ก็มาเทรดช่วงเวลา 11 โมงนะครับ 11 โมง ก็ยังเป็นตลาด OTC อยู่นะครับ ตลาดมันจะเปลี่ยนเป็นตลาดปกติเนี่ยก็อยู่ประมาณตอนเที่ยงนะครับ ประมาณตอนเที่ยงก็ใกล้ใกล้เปลี่ยนตลาดแล้วนะครับ ก็มาลุยกันนะครับที่เป็น OTC กันอยู่นี้นะครับ อีกประมาณ 20 กว่าวินะครับ จะรู้ผลออเดอร์นี้แล้ว 5 วิสุดท้ายครับผม 3 2 1 โอเคครับผม หวานเจี๊ยบออเดอร์แรกของเรานะครับ สูตร follow ตามเทรนนะครับ ก็ win มาสวยๆจ้า แล้วตอนนี้นะครับผมสังเกตแท่งเทียนนะครับ มันเริ่มเป็นแท่งเล็กๆลงแล้วนะครับ เล็กๆลงแล้ว ก็มองเป็นรูปแบบของ 3 แท่งกลับตัวนะครับ สูตร3/1 นั่นเอง ผมก็จะเปิดออเดอร์ลงที่แท่งนี้นะครับผม แล้วก็มาลุยกันเลยจ้า สูตร 3 แท่งกลับตัวนะครับ Let's go ก็เซตเวลาเทรด1นาทีนะครับ แล้วก็เปิดออเดอร์ลงมาเลยจ้าสำหรับ EG นะครับ ออเดอร์ที่ 2 ของเรา โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมไม้ 2 เอาไว้ด้วยนะครับ เนื่องจากมีกราฟดีดขึ้นมานะครับ เตรียมทบไม้นะครับ 3 2 1 let's go เปิดไม้ 2 ทบขึ้นมานะครับสำหรับสูตรของตัว 3 แท่งกลับตัวนะครับ จะมีการทบไม้ต่อได้อีก 1 ไม้หนึ่งนะครับผมอ่ะตรงนี้นะครับกราฟก็เทลงมาแล้วนะครับ เทลงมาแล้วอ่ะมารอลุ้นกันนะครับ ไม้ทบของเรานะครับ จะลงมาปิดชนะได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นคู่ EG นะครับ โอเคครับ 5 วิสุดท้ายครับ 4 3 2 1 นะครับ เรียบร้อยนะครับ ปิดชนะมานะครับผมสำหรับออเดอร์ที่ 2 ของเรานะครับ กับสูตร 3 แท่งกับตัวจัดไปสวยๆนะจ๊ะ ตอนนี้ผมมีเปิดกลุ่มเทคนิคลับนะครับ โดยกลุ่มเทคนิคลับจะเป็นกลุ่มไลฟ์สดเทรดทุกวันเลยนะครับ วันละประมาณ 3-4 รอบต่อวันนะครับ และตัวผมเนี่ยก็มีไลฟ์พาเทรดด้วยนะครับ ทุกวันจันทร์พฤหัสนะครับ เวลาบ่าย 3และมีสอนเทคนิคลับพิเศษนะ จะเป็นในวันศุกร์ช่วงเวลา 6 โมงครึ่งนะครับ และในวันเสาร์นะครับ ผมก็มีไลฟ์พาเทรดเช่นกัน เจอผมได้ช่วงเวลาบ่าย 2นะครับ ใครที่อยากจะมาเทรดกับผมด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ สแกน QR code นะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ มีไลฟ์พาเทรดทุกวันเลยนะครับ ทั้งเสาร์อาทิตย์ด้วย รีบเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ เข้ามาศึกษากันก่อนนะครับ ว่ามันใช่สำหรับตัวคุณหรือเปล่านะ ถ้าแอดมินถามนะครับว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ให้บอกเขาไปว่าจากโค้ด JTP ครับโอเคครับ อันนี้ก็เป็นคู่ GJ นะครับ ที่กราฟเนี่ยนะครับ ก็เทลงไหลลงมานะครับ แล้วผมก็กาง Fibo ออกมานะครับ มันอยู่ใกล้เคียงกับเส้น 50 กับเส้น 61.8 นะครับ ผมมองว่ากราฟจะกลับตัวได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดออเดอร์ buy ซื้อขึ้นนะครับ เพราะว่ามันอยู่ใกล้เคียงกับเส้น Fibo ของผมนะครับ แล้วก็เปิดออเดอร์แรกขึ้นมาแล้วจ้าสำหรับตัว GJ นะครับผมสู้กับตลาด OTC นะเห็นไหมผมกาง Fibo ออกมานะครับ มันจะได้ค่า 50 กับ 61.8 ไอ้2แนวเนี้ยนะครับ มีโอกาสที่กราฟเนี่ยมันจะกลับตัวขึ้นเป็นเขียวได้นะครับ เนื่องจากเนี่ยเห็นไหมมันเป็นแดงยาวมาตลอดเลย แล้วกาง Fibo เข้ามาอยู่ในช่วงนี้กราฟเริ่มดีดเขียวแล้วกราฟเริ่มดีดเขียวแล้ว อีกประมาณ 30 กว่าวิอ้าวอย่าเทลงลูกขึ้นไปขึ้นไป ยังไงครับ ยังไงอีก 20 กว่าวินาทีนะครับ มารอลุ้นกันว่า Fibo ของเราเนี่ยจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่เส้น 50 กับ 61.8 อยู่ระหว่างกลางเลยนะครับ ตรงนี้ ยังไงครับ โอ้โห รู้สึกว่าแรง sell นี่เข้ามาเต็มเม็ดเต็มหน่วย เดี๋ยวผมจะเตรียมเปิดออเดอร์ 2 ซื้อขึ้นไปนะครับ เพราะว่ามันก็อยู่ใกล้อะลงมาแถว 61.8 ก็เปิดออเดอร์เลยแล้วกันนะครับผมเห็นไหมได้ราคาดีกว่าราคาเปิดด้วยนะครับ ตรงนี้ 61.8 เอาอยู่หรือเปล่าครับ เอาอยู่หรือเปล่านะ มารอลุ้นกันนะครับ สู้กับตลาด OTC นะครับ จริงๆก็ไม่ควรที่จะไปสวนมันเยอะเนาะ เพราะว่าตลาด OTC เราก็รู้อยู่แล้วนะครับ มันเป็นกราฟเทรนไหลนะ แต่ก็ลองดูว่า Fibo ของเราเนี่ยจะเอาอยู่กันไหมครับ ตอนนี้ก็จะมีการเทรดทั้งหมด 3 ไม้นะครับ เดินเงินแบบ 3 ไม้ เดี๋ยวผมจะเปิดออเดอร์สุดท้ายนะครับ ในการทบไม้ก็จะครบ 3 ไม้พอดีที่เราเข้าเทรดออเดอร์นี้นะครับ มารอลุ้นกันโอ้โห แดงใหญ่เต็มแท่งนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่สัก 6,000 ละกันนะครับ เพราะว่าไม้ 1 เราใช้ 1,000 ไม้ 2 เรา 2,000 นะครับ ไม้ 3 ผมเอาไม้ 1 กับไม้ 2 บวกกันแล้วก็คูณ 2 กลายเป็น 6,000 บาทนะครับ มานะครับ เหลืออีก 3 วิสุดท้ายครับ 3 2 1 let's go buy ต่อครับผม buy ต่ออย่าไปกลัวนะครับ เราทำตามระบบเทรดกัน 3 ไม้นะครับ เนื่องจากเราตัดสินใจเข้าแล้วนะครับ ผมก็ต้องไปให้สุดครับ ไปให้สุด 3 ไม้นะจ๊ะ 3 2 1 นะครับ ก็ปิดชนะไปแล้วจ้าสำหรับออเดอร์ที่ 3 ของเรานะครับ ก็เทรดกันมา 3 ออเดอร์นะครับ เกือบหลับแต่ก็กลับมาได้จ้า โอเคครับ ตลาดมันไหลมากใช่ไหมครับ เราก็ต้อง follow trend ตามตลาดแล้วแหละนะครับ มองว่าเกิดแท่งแดงใหญ่ตรงนี้นะครับทำลายขาขึ้นลงมานะครับ แล้วก็เกิด volume ตรงนี้มาแดงสนับสนุนอีก ผมมองว่ากราฟมีโอกาสที่จะเด้งลงไปได้นะครับ ก็มารอลุ้นกันนะครับว่าออเดอร์ sell ตรงนี้ผมจะลงได้หรือเปล่านะครับ ก็เป็นคู่ EG นะครับตอนนี้ ยังไงครับกราฟค่อนข้างปริ่มจากจุดที่ซื้อนะครับ เดี๋ยวจะเตรียมทบไม้เอาไว้ด้วยนะครับ ก็ไม้ 2 ก็จะอยู่ที่ 2,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะครับสำหรับออเดอร์ที่2ยังไงเหลืออีก 10 กว่าวิเนี่ยต้องเปิดไม้ 2 หรือเปล่านะครับ มารอลุ้นกันอาจจะเทลงมาเลยหรือเปล่ายังไงครับเดี๋ยวเตรียมไม้ 2 เอาไว้ด้วยนะครับ เตรียมไม้ 2 เอาไว้ด้วยนะสำหรับ EG เตรียมเปิดลงจ้าโอเคแล้วก็เปิดทบไม้นะครับ เปิดทบไม้มาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับไม้ที่ 2 ของเรานะครับ เป็นคู่ EG นะครับ EG โอ้โห มันปิดเป็น doji นะ doji แบบนี้นะครับ ก็มองเป็น 50-50 โอกาสในการกลับขึ้นหรือกลับลงนะครับ ก็เดาทิศทางค่อนข้างยากเลย เห็นไหมครับ ตลาด OTC นี่ก็แบบ เล่นยากนะครับ เล่นยากเนาะ เพราะว่าเราคาดการณ์ volume ของตลาดไม่ได้ อยู่ๆก็อยากวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ กราฟนี่ก็โดดเป็นกบบ้างแหละนะครับ ผมก็เจอหลายๆอย่างเลยนะครับ ยังไงครับสำหรับออเดอร์นี้อีก 20 กว่าวินาทีนะครับผม โอ้โห เต็มคาราเบลเลยจังหวะไม้นี้นะครับ เหลืออีกประมาณ 10 กว่าวินะครับผม เดี๋ยวผมถ้าจบแท่งนี้นะครับ ผมขอดูสถานการณ์ก่อนละกันนะครับ ผมยังไม่ไปต่อไม้ 3 นะ ขอวิเคราะห์แท่งเทียนก่อนนะครับ <laughs> ว่ามันจะไปทางไหน เพราะว่ามันขึ้นมายืนเหนือสายรุ้งแล้วก็ปิดซะเต็มคาราเบลแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวรอดูแท่งเทียนอีกแท่งนะครับว่าผลเนี่ยนะครับแท่งเทียนเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าข้างบนโซนเนี่ยนะครับมันก็มีแนวต้านอยู่นะครับ โอเค เห็นไหมครับว่าตรงนี้นะผมจะตัดสินใจเปิดไม้ 3 นะครับ เพราะว่า มันมีแนวต้านแล้วก็พฤติกรรมแท่งเทียนเนี่ยข้างบนมันที่เกิดแท่งผมรอดูแท่งถัดมาเนาะแล้วมันเกิดหางข้างบนมันยาวนะครับ ผมก็จะทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงไม้ 3สำหรับแท่งนี้นะครับอ่ะมันเริ่มจะลงมาแล้วรอดีดขึ้นมาอีกหน่อยนึงมาลูก ดีดมาหน่อยนึงอีกหน่อยอีกหน่อยนะครับขอราคาดีหน่อยนะครับสำหรับตรงนี้นะรอกราฟดีดขึ้นมาจะมีเวลาอีก10กว่าวินะครับ ดีดขึ้นมาแล้วนะครับเราก็ทำการเปิดไม้3ลงมาจ้าเห็นไหมครับเนี่ยไอโซนข้างบนเนี่ยนะครับมันเป็นโซนแนวต้านนะครับโซนแนวต้านแล้วก็พฤติกรรมแท่งเทียนก่อนหน้าเนี่ยก็มองทิศทางที่กราฟจะกลับตัวลงได้นะครับอ่ะมารอลุ้นไม้3กัน โอเคครับ4วิสุดท้ายครับ3 2 1โอเคครับก็กลับมาได้แล้วนะจ๊ะนี่นะครับผมก็เป็นผลงานการเทรดทั้งหมด4ไม้นะครับไปไม้3มา3รอบเลยก็เสียวๆอยู่เหมือนกันนะถ้าผมตัดสินใจทบอย่างต่อเนื่องเนี่ยผมก็น่าจะโดนอยู่นะครับแต่ว่าผมเห็นแท่งแรงแท่งเทียนมันเยอะผมเลยรอดูสถานการณ์แล้วก็ทบไม้ถัดไปแทน <laughs> อันนี้ก็เป็นเทคนิคเนาะในการแบบสังเกตจากแรงของพฤติกรรมด้วยนะครับถ้าใครอยากจะเรียนรู้แบบจริงจังสำหรับตัวพฤติกรรมแท่งเทียนนะครับก็เข้ามาเรียนรู้ในห้องเทคนิคลับกันได้เลยนะครับมาขอจัดออเดอร์สุดท้ายกันซะหน่อยละกันนะครับขอเทรดสัก5ออเดอร์เนาะผมมองว่าคู่ GJ นะครับมันเป็นเทรนขาลงนะครับแล้วตรงนี้กราฟดีดขึ้นมาเนี่ยมันดีดขึ้นมาเพื่อเช็คแนวก่อนที่มันจะลงต่อนะครับเป็นแนว Fibo 61.8 ตรงเส้นนะครับที่กราฟเนี่ยกำลังจะขึ้นไปแตะนะครับถ้ากราฟมันขึ้นมาแตะเส้นข้างบนนะครับถ้าแท่งนี้ขึ้นมาแตะข้างบนผมจะเปิดออเดอร์ซื้อลงเลยนะครับเส้นสีน้ำเงินนะใกล้แล้วครับใกล้แล้วอีกนิดนึงพุ่งมาหน่อยลูกพุ่งมาหน่อย ยังไงครับพุ่งมาแล้วนะครับพุ่งมาแล้วนะครับอ้าวลืมปรับตังค์เอาขึ้นมาใหม่ก่อนเปิดนะครับเปิดนะครับเปิดไม้แรกนะครับเปิดไม้แรกนะครับโอเคเปิดไม้แรกลงมาแล้วนะครับมารอลุ้นกันนะครับว่าออเดอร์นี้จะลงได้หรือเปล่านะครับ กราฟเริ่มเทลงแล้วนะครับกราฟเริ่มเทลงแล้ว สวยเลยจ้าเห็นไหมครับเราเข้าที่แนวเนาะเรามองว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นแนวที่กราฟเนี่ยดีดขึ้นมาเพื่อ recheck แนวก่อนที่มันจะลงต่อนะครับเพราะว่ากราฟเทรนหลักเนี่ยมันคือขาลงนะครับมันแค่ทำทรงเหมือนอยากจะขึ้นนะแต่มันหลอกนะครับอ่ะเหลืออีก10วิสุดท้ายนะครับผมก็เทลงมาเต็มแท่งเต็มคาราเบลกันเลยจ้า5วิสุดท้ายครับ4 3 2 1เรียบร้อยนะครับก็ปิดชนะมานะครับทั้งหมด5ออเดอร์กำไรบวกมาอยู่ที่ 6,626 บาทนะครับรายการออเดอร์สำหรับเทรดนะครับเทรดมา5ออเดอร์ มีไปตามต่อไม้3ถึง2ออเดอร์เลยนะครับก็เนี่ยครับตลาด OTC มันมีความผันผวนสูงนะครับแต่เราเลือกเครื่องมือดีๆนะครับเราก็สามารถเทรดได้เช่นกันสำหรับใครนะครับที่อยากจะเรียนพฤติกรรมแท่งเทียนนะครับแล้วก็แรงของแท่งเทียนการอ่านเทรนของกราฟนะครับก็สามารถนะครับกดลิงก์เข้ากลุ่มนะครับทักหาแอดมินได้เลยนะครับบอกว่าอยากเรียนพฤติกรรมแท่งเทียนกับโค้ชเจนะครับเดี๋ยวแอดมินนะครับพาเข้าห้องให้นะครับสำหรับห้องเทคนิคครับมีสอนเทรดนะครับ 22 รอบต่อสัปดาห์นะครับ ก็สามารถเข้าเรียนได้ทุกคลาสเลยนะครับสำหรับใครที่อยู่ในเทคนิคลับนะ โอเคครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ หรือจะกดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ